ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing หัวข้อ ระบบป้องกันภัยทางอากาศ HQ-9 โล่ขีปนาวุธของจีนและศักยภาพที่อาจแพร่ไปยังกัมพูชา ตอนที่ 1 บทนำสู่ยุทธศาสตร์ป้องกันภัยทางอากาศ ความสำคัญของระบบ SAM Surface to Air Missile ระยะไกลในการสงครามยุคใหม่ แนวโน้มการพัฒนาระบบป้องกันภัยทางอากาศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อิทธิพลของจีนต่อกองทัพเพื่อนบ้าน รวมถึงกัมพูชา ข้อสงสัยเกี่ยวกับการมีอยู่หรือความสนใจในระบบ HQ-9 ของกัมพูชา ตอนที่ 2 จุดกำเนิดและการพัฒนา HQ-9 พัฒนาโดย CPMIEC China Precision Machinery Import and Export Corporation ได้แรงบันดาลใจจากระบบ S-300 PMU ของรัสเซียและ Patriot PAC 2 ของสหรัฐอเมริกา ไทม์ไลน์ตั้งแต่ HQ-9 รุ่นทดสอบจนถึง HQ-9A HQ-9B HQ-9C บทบาทของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน PLA ในการวิจัยและพัฒนา ตอนที่ 3 สเปคเทคนิคของระบบ HQ-9 ระยะยิง 200-300 บวกกิโลเมตร ขึ้นอยู่กับรุ่น ความสูงปฏิบัติการ 30 เมตรถึงมากกว่า 30 กิโลเมตร ความเร็ว มากกว่าแมท 4.2 ระบบนำทาง ใช้การผสานระหว่างนำทางเฉื่อย Inertial อัปเดตกลางทาง Mid Course และ Homing ด้วยเรดาร์ Active Radar Homing หัวรบ ระเบิดแรงเหวี่ยงน้ำหนัก 180 กิโลกรัม เรดาร์ ระบบ Type 305 AAESA แพลตฟอร์มยิง TEL Transporter Erector Launcher เคลื่อนที่ ตอนที่ 4 รุ่นสำคัญของระบบ HQ-9 HQ-9A ปรับปรุงการนำทางและเพิ่มระยะยิง HQ-9B ความแม่นยำสูงขึ้นทนต่อ ECM ดียิ่งขึ้น HQ-9C ยังไม่เปิดเผยชัดเจนคาดว่าใช้เรดาร์แบบมีลำแสงอิเล็กทรอนิกส์ AESA และยิงหลายเป้าพร้อมกัน FD 2000 เวอร์ชันสำหรับส่งออกอยู่ในเติร์กเมนิสถาน อุซเบกิสถาน และอาจรวมถึงปากีสถาน HQ-9BE เวอร์ชันส่งออกล่าสุดมีความทนต่อ ECM สูงขึ้น ตอนที่ 5 ศักยภาพการใช้งานจริง ระบบติดตามและยิงหลายเป้าพร้อมกัน ติดตาม 72 เป้ายิงได้ 6-12 เป้าพร้อมกัน สกัดกั้นเครื่องบินขีปนาวุธครูซ UAV และขีปนาวุธปล่อยจากระยะไกล เชื่อมต่อเครือข่ายกับเรดาร์เตือนภัยล่วงหน้าและศูนย์ควบคุม ทนทานต่อ ECM และเพิ่มการต่อต้านฝ่ายค้านทางอิเล็กทรอนิกส์ SCM ตอนที่ 6 ประเทศผู้ใช้งานและประวัติการส่งออก จีน ใช้งานแพร่หลายโดย PLA Air Force และ Rocket Force ปากีสถาน ยืนยันว่าใช้ HQ-9 P หรือ FD 2000 อุซเบกิสถาน เติร์กเมนิสถาน แอลจีเรีย มีรายงานอาจใช้ HQ-9 หรือ FD 2000 อิรักและอิหร่าน มีความสนใจโดยไม่ยืนยันว่ายืนยันหรือไม่ กัมพูชา ยังไม่มีรายงานยืนยันแต่อยู่ในข่าวลือในภูมิภาค เปรียบ HQ-9 กับระบบตะวันตกในตลาดอาวุธโลก ตอนที่ 7 ความสำคัญทางยุทธศาสตร์สำหรับประเทศเล็ก การถือครอง HQ-9 เปลี่ยนแนวคิดในการป้องกันภัยทางอากาศของประเทศ สร้าง เขตห้ามบิน No Fly Zone ชั่วคราวหรือจริงจัง ป้องกันภัยจากประเทศเพื่อนบ้าน เช่นไทยเวียดนาม เปลี่ยนจาก MANPADS ไปสู่ระบบระยะไกล ความท้าทายในการจัดการระบบและควบคุมกับกองทัพขนาดเล็ก ตอนที่ 8 วิเคราะห์สมมุติ หากกัมพูชาครอบครอง HQ-9 การพัฒนากองทัพกัมพูชาและความสัมพันธ์ทางการทหารกับจีน จุดติดตั้งที่เป็นไปได้ รอบกรุงพนมเปญ เขตอากาศเสียมราฐหรือฐานทัพเรือใกล้รีม เชื่อมโยงกับเครือข่ายเรดาร์หรือข้อมูลจากจีน ฟ้านิ่งจากประเทศเพื่อนบ้าน ไทยเวียดนามอาเซียน ความเสี่ยงเรื่องความตึงเครียดชายแดน ตอนที่ 9 การเปรียบเทียบกับระบบแซมระยะไกลอื่น ระบบประเทศระยะสูงสุดความสูงสูงสุดประเภทการสกัด HQ-9B จีน 250-300 กิโลเมตร 27-30 กิโลเมตร เครื่องบิน ขีปนาวุธ S-400 รัสเซีย 400 กิโลเมตร มากกว่า 30 กิโลเมตร ขีปนาวุธ ครูซ บอลลิสติก ปาทริออต PAC 3 สหรัฐอเมริกา 160 กิโลเมตร 24 กิโลเมตร TBM เครื่องบิน บารัก 8 อิสราเอล อินเดีย 90 กิโลเมตร 16 กิโลเมตร ภัยทางอากาศ ทางทะเล FD-2000 ส่งออก จีน 200 กิโลเมตร 27 กิโลเมตร เครื่องบิน UAV ตอนที่ 10 บทสรุป บทบาทของ HQ-9 ในโครงสร้างความมั่นคงที่เปลี่ยนไป HQ-9 สะท้อนถึงเทคโนโลยีที่จีนสามารถส่งออกได้มากขึ้น อิทธิพลต่อสมมาตรทางอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความสนใจของกัมพูชาอาจสะท้อนแนวทางความร่วมมือทางทหารกับจีน แนวโน้มระบบป้องกันภัยทางอากาศในภูมิภาคอาเซียน ข้อคิดเกี่ยวกับการยับยั้งภัย การทูตและวิวัฒนาการด้านการป้องกัน อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับ Thai Iron Wings